มีไหมครับ มาอ่ะคู่ต่อไปเลยครับลูกกอกเพชรเทศบาลกุดน้ำใสไม่รอแล้วอ่าเฮลิสันเกียรติรวมพลังชัยมาตามกันมากูอยากจะต่อยพอแรงแล้วทำไมไม่เรียกสักทีอ่า ลูกกอกเพชรมาแล้วหนึ่งพันบาท เฮลิสันมาไหมเฮลิสัน ครับถ้าไม่วางตรงนี้ไม่เกี่ยวนะครับไม่เกี่ยวไม่เป็นไรนะครับก็แล้วแต่ท่าน นี่ <laughs> เอาเอาหน่อยเอาซะหน่อยเอาให้มันเคี่ยวซะหน่อยอัพอัพเออ เออเอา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 เหยียบเหยียบเหยียบเอาเอาใหม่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  เออ อัพ ไม่ใช่ไม่ถูกไม่ถูกเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ศิลปะมวยไทยเป็นอย่างยิ่งนะครับ เป็นมวยถือว่าเป็นมวยคู่สนุกนะครับขอมาโดยตรงเลยมวยคู่นี้เพชรสายป่านสิงห์เนวินกาฬสินธุ์กับพิมพ์ทองทานศิริลักษณ์มวยไทย
ยกที่หนึ่งนะครับมวยคู่นี้พบกันสามยก
ตอนนี้ตอนนี้พิมพ์ทองทานมาแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ
ฝ่ายแดงก็ลูกกอก ฝ่ายน้ำเงินก็เฮลิสัน โอ้ไม่ธรรมดาล็อกล็อกก็แทงแทงได้ทีหนึ่ง ลูกกอกก็ โอ้แทงขวา โต้เหมือนกัน เฮลิสันก็ สูงได้สูงนะครับได้สูงนิดนึง พับในได้ทีหนึ่งลูกกอก เฮลิสันโอ้โหมันเป็นสองหน้าเลย ก็คอยโต้เหมือนกันนะครับ ลูกกอก มีขวานะครับมีขวา หนึ่งสองที่หน้าหมัดขวาที่หน้า ศอกมีศอกโอ้โห ลูกกอกเล็ก แข้งขวาของลูกกอกลูกกอกเล็กมีศอก เฮลิสันเดินเข้าหา แข้งขวาโต้เหมือนกันเฮลิสัน แข้งขวาติดอยู่แข้งขวาพับใน แทงเข่าได้ทีหนึ่งเฮลิสัน แข้งซ้ายมาเฮลิสันโต้ด้วยแข้งขวาเหมือนกันลูกกอก แข้งขวาแข้งขวาของเฮลิสันตัว แข้งขวาอีกทีหนึ่งเฮลิสัน โอ้โหลูกมีเข่ามีแทงโอ้มีแทงจังหวะนี้ ของเฮลิสันครับ เดินเข้าหาเหมือนเดิม ลูกกอกเข้าล็อกล็อกแล้วทำได้ไหม ทำทำไม่ได้เฮลิสันตีอย่างเดียวลูกกอก
โอ้ กิ้งเลยลูกกอกกิ้งเลย
เฮลิสันเดินเข้าหาโต้ด้วยแข้งเหมือนกัน ศอกโอ้โห ฟังเอาเด้อเหมือนโยกว่าได้กินได้เลย หมดยกที่หนึ่ง นะครับโยนาที่ดิน นะครับที่นาที่ดิน ทะเบียนทะเบียนผอพึ่ง
ครับ โอ้ รายการมวยเนี่ยไม่ธรรมดานะครับหลายรายการมาหลายเรื่องหลายเรื่องหลายเรื่อง ทั้งรถบังกันโอ้ย การก็ได้กระตาดีโอ้ยวันงานขึ้นเวทีหมอลำพุ่น <laughs> เออ เอาหลายอย่างหลายอย่าง
ชมกันต่อยกที่สอง
อ่าอ่าลูกกอกเพชรกับเฮดิสันครับเออ
ครับมวยคู่นี้พบกัน
อ่า
สามยก
พี่เลี้ยงลงพี่เลี้ยงลง เอาเอาต่อ
แข้งขวาของลูกกอกเข้าล็อกล็อกแล้ว ตีได้ไหม เฮลิสันโต้ด้วยแข้ง แข้งขวามาถีบซ้ายไปเฮลิสัน แข้งขวา โต้ด้วยแข้งขวามาลูกกอกแข้งขวาวืด เดินมาถีบซ้ายไปทีหมัดหน้า ขวาตรงที่หน้าแข้งขวาอีกทีหนึ่งลูกกอกแข้งขวาวืดไป ถีบขวาแล้วก็แข้งขวา แข้งขวาแล้วก็โต้ด้วยแข้งขวาเหมือนกันนะครับเฮลิสัน โต้โต้ด้วยล็อก แยกออกมาด้วยนะครับมาได้ แข้งขวาติดอยู่ แข้งขวาของเฮลิสันอีกทีหนึ่ง ล็อกแล้วแทงขวาได้โต้ด้วยแข้งขวามันโต้ด้วยแทงขวาเหมือนกัน ลูกกอก หมัดขวา ล็อกแล้วตีไม่ได้ เฮลิสันหมัดขวา ออกแข้งขวา แข้งขวา แข้งขวามืดนะแข้งขวาของลูกกอก แข้งขวา โอ้โห เฮลิสันมึนเลยนะครับ ลูกกอกตีขึ้นมาหมัดขวาที่หน้า ล็อก ขวาตรงที่หน้าหมัดขวาทีนึง แข้งขวาก็ตีโต้มานะครับเฮลิสัน ถีบซ้ายไปทีหนึ่งลูกกอกโต้ด้วยแข้งขวามาเฮลิสัน ล็อกแล้วก็แทงได้ไหมแทงขวาได้เลยเฮลิสันแทงขวาของลูกกอก หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองที่หน้า แทงขวา
โอ้
โต้ด้วยแข้งขวามา
สุดยอดสุดยอด สนุกสนุกสนุกนะครับ ตัวเล็กๆ
แข้งขวามาทีหนึ่งลูกกอกลูกกอกแข้งขวาพับนอก โต้ด้วยแข้งขวาเหมือนกันเฮลิสัน ขวาที่หน้า ล็อก
ลูก
แข้งขวาที่หน้าลูกกอกแข้งขวา แข้งขวาทีหนึ่ง ศอก
โอ้โห เหมือนมวยโอ้ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเฮลิสันกับลูกกอกเล็กลูกกอกกับพี่หัวใจแล้วอ่ะตัวเล็กก็ รายการก็โอ้โหสนุกมากนะครับ
ละครั้งยกที่สามยกสุดท้ายของมวยคู่นี้
ทีมทองคานส่งประวัติให้หน่อยนะครับทีมทองคานครับ มีประวัติไหมครับ เจอแล้วครับเจอแล้วครับขอบคุณครับ รักใครชอบใครก็เชียร์ได้เลยนะครับเชียร์ได้เลยนะครับเป็นมวย
ยกสุดท้ายยกที่สาม
บริสุทธิ์มาก
ลูกกอกก็วิ่งเข้าหาเหมือนเดิมแข้งขวาที่หน้ารับหมัดขวาแล้วก็ โต้เหมือนกันนะครับเฮลิสันพยายามจะหนึ่งสองโต้กับแข้ง แล้วก็เฮลิสันเสียหลักลงไป ลูกออกหมัดขวา แข้งขวาแข้งขวาโต้แข้งขวาเหมือนกันเฮลิสัน ลูกออกถีบซ้ายหมัดขวาตรงที่หน้า ล็อก โอ้โหเข่าขวาของเฮลิสันลูกนี้ ตรงที่หน้า แข้งขวา หมัดขวาขวาอีกที เข้าล็อกล็อก ดูไหมเล็กนะครับแข้งขวาของลูกออกแข้งขวาลูกออกทีหนึ่ง ถีบซ้ายแล้วก็แข้งขวาโต้มาเฮลิสัน แข้งขวาโต้แข้งขวาทีหนึ่งของลูกกอกรับหมัดขวาที่หน้า แข้งขวา แข้งขวาของมืด
ใจเราสุดยอดทั้งสองคนเลยนะครับ
หมัดขวาของเฮลิสันมืด โต้ด้วยแข้งขวา แข้งขวาของเฮลิสัน แข้งขวามืดอยู่นะฮะลูกกอก หมัดขวาโต้ด้วยแข้งขวาเหมือนกันเฮลิสันแข้งขวาแข้งขวาโต้ หมัดขวา แข้งขวาหมัดขวาที่หน้า เดินเข้าหาเหมือนเดิ ลูกกอกหมดยก
<laughs> มีแถมนิดหน่อย แถมก่อนจาก ลูกกอก ลูกกอกกับเฮริสันแน่ เป็นมวยที่ประจบกันเจอเจอหน้าอยากต่อยกันเลยอ่ะเป็นธรรมชาติครับเป็นเป็นเป็นสุดยอดครับ ผลการตัดสินลูกกอกเทศบาลกุดน้ำใสเป็นฝ่ายชนะคะแนนเฮริสันเกียรติรวมพลังชัยไปนะครับตามภาพตามสายตาครับขอบคุณครับ